ตอนเอาตารางเอาน้ำไว้เนาะ รังก็ใหญ่พอสมควรเลย นะครับ ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับหมายน้ำผึ้งป่าพร้อมด้วยพานคมนะครับ บาทเดียวครับไม่กล้าขึ้นผึ้งครับเห็นผึ้งก็เลยโทรตามให้ผมมาขึ้นให้นะครับนะ
เป็นยึดเนาะขึ้นก็ไม่ได้เป็นยึด
ก็ยังไงก็อย่าลืมก็ฝากติดตามได้นะครับทาง YouTube หมายน้ำผึ้งป่าหรือจะเป็นทาง Facebook ก็หมายน้ำผึ้งป่านะครับ ก็ไม่ได้ออกคลิปลงคลิปหลายวันแล้วนะครับออกหาผึ้งอยู่แต่ว่าก็เจอแต่ผึ้งใหม่นะครับยังไม่ทันตีนะครับรอเวลาอยู่นะครับพอดีพานคมเขา ไม่กล้าขึ้นนะครับเลยให้มาขึ้นให้นะครับอยู่กับบ้านเขาเสียงว่าเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับขอเขาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวให้ดูรังผึ้งแป๊บนึง นู่นนะครับรังผึ้งอาจจะ ย้อนแสงหน่อยนึงนะครับ ดำๆเดี๋ยวหามุมให้ใหม่ครับแป๊บนึงรังใหญ่อยู่พอสมควร
หัวน้ำออกทั้งนี้
นู่นนะครับรังผึ้งจะเห็นไหมนะมืดๆอยู่นะครับ ต้นมะม่วงนะครับบ้านเขาอยู่ก็ บ้านเขาเขาพอ เคลียร์เรียบร้อยแล้วขอเขาแล้วนะครับ อืมครับอาจจะแสงจ้าหน่อยนึงนะครับรังผึ้ง ยังพานคมบอกว่า อย่าถ่ายนานนะบอกเสียงว่าเดี๋ยวมันจะดูดหมดแล้วอ่ะโอเคครับขึ้นไปรุ่นกันครับจะได้น้ำได้อะไรไหม อืมครับรังผึ้งขึ้นมาใกล้แล้วนะครับ รังก็ใหญ่พอสมควรเลย นะครับ อ่ะแป๊บนึงครับเดี๋ยว ทำการจุดคบก่อน
น้ำไปเร็ว
<laughs> นี่ครับรังโอ้ ถอดรอบแล้วครับ ไม่มีหัวน้ำแล้วครับ ไม่มีครับ ไม่มีหัวน้ำเลยเนาะ เอายังไงขึ้นมาแล้วก็ขอรังให้เขานะครับคนเขาพาเขาเห็นเขาอยากได้รังครับ ให้มาขึ้นให้เลยเออ โอ้เขาว่าอยากกินรังครับเขาก็เลยให้มาขึ้นให้นะครับนะ เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวสถานที่แป๊บนึงครับ ฟังใหม่เด้อ อืมนะครับเป็นผึ้งรุ่นนี้แต่ยังไม่ใส่น้ำนะครับไม่มีน้ำนะครับ จะมีจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ ผึ้งรุ่นนี้เรา นอกจากเป็นผึ้งใหม่นะครับ เป็นผึ้งใหม่จะได้น้ำอยู่ อืม เสียดายเนาะ ยังไงแล้วคนเขาอยากได้นะครับก็ต้องเอาให้เขา ปาดนี้เราไม่ถนัดเลย ยืนจะปาดได้ไหม อืม พอปาดได้อยู่ครับ เดี๋ยว เอาเชือกก่อน ไม่ได้แก้เชือกเลย เชือกใหม่ เชือกใหม่ขึ้นพึ่งเขานะครับ
มีงานไม่เกี่ยวว่าขนาด นะ
บ่มี
หมูเมียเนี่ย
อืม
โอ้ยหลายตัว
วันนั้นไปสะพานกับแบบนี้แหละ
โอ้มันหนามีน้ำเนาะ
วันนั้นไปสะพานกับแบบนี้แหละ
ว่ามันช่วงกลางเดือนสี่ว่ามันว่าจะปวดปวดไงเนาะ
เออดอกไม้มันยังไม่ออก
หาวันไปหลังก่อน
อุ้ย ไปก็ไม่ถนัดยืนก็ไม่ถนัด น้ำบนเหยียบไม่ได้หักไม่นี่หักไม่นี่
ทำไมจะได้นะ
ไม่ว่ากันครับขอให้เขาก็แล้วกัน จะเอาไปลาบนะครับ ไม่ถนัดอะไร
อะไรกระตังเนี่ย
เอ้า มีมิมอยู่นี่อีกลังนึง
อ้าว นี่ได้มีน้ำ
พึ่งในตัวจะมิมตอดแล้วเนาะ ไม่เห็นมิม
เอา
มิมมิมอยู่ข้างล่างพึ่ง
คือ กลางห้างเลยใช่ไหมเนี่ย กลางจงไว้มันก็ได้ไม่ยังไง
ฮะ
กลางจงไว้มันก็ได้
จางมันได้เต็มแผ่นอยู่นี่
เออเนี่ยโอ้สว่าง
อืม นี่มีน้ำพอนิดดอกนี่นะ
เออ
ตอนเอาตะลังเอาน้ำไว้เนาะ
ยา
ตอนเอาลังเอาหัวน้ำไว้
เออเอามาไว้นะ โอ้เขาไม่ได้สอนทางหน้ามานะ ไปทำมันตามสภาพ กดคลิป
ตอนเอาน้ำไว้ครับเอาลังไป เอาลังให้เขา มีไหมครับ ตอน เอาลังไปเอาน้ำไว้นะครับเขามีแต่เอาน้ำไว้เอาลังไปนะครับ
อย่างนี้เหรอวะ
นี่เอาน้ำไว้นะครับ
เชือกเนี่ยหอยเนี่ยนะเชือกเขาข้างเนี่ย
อะ
เชือกข้างเนี่ย
ข้างไม่เป็นไรดอกเดี๋ยวดึงขึ้นได้
เออลงมาแขนงน้อยน่ะ
อืม อุ๊บ
มัดย้อนลงมาเลย
เดี๋ยวขึ้นก่อน
โอ้ผมต้องต้องตีก่อนก่อนไปหาหนาแล้วจะได้น้ำ
เผื่อมันอยู่ในจงน้ำไว้เผื่อมันอยู่อีก
พบไปอยู่ลงมาได้ไปแล้วอยู่มาทางเนี่ย พบอ่ะลงมาทางเนี่ยทางเดินเนี่ย
เดี๋ยว
นั่นแหละจงไว้มันจริงอย่างนั้นแหละ นี่ซะ ดึงออกปากเนี่ยเหรอวะ ไม่ไปเอาพึ่งเนี่ยนิ่มเนี่ย
นิ่มก่อนมันอยากตอด
ว้าย
ถ้ามันไม่ตอดเราก็ไม่รู้ว่ามันมี
จากไรอยู่วะ ว่าแล้วไม่ได้อูดไปเนาะ
มีนิ่มอยู่รังนึงครับอยู่ใกล้ๆกัน
เขาว่าได้อูดมันเด้
โอ้นิ่มน้ำดีครับน่ะ
เออยังว่ามีเป็นน้ำเด็ก
อืม
เพื่อ
ไม่มีน้ำทำ นี่ครับรังมิมเห็นไหมเอ่ย เฮ้ยเอาผึ่งได้มิมได้เนี่ยน้ำดีอยู่ครับผึ่งไม่มีน้ำนะครับ
หัวหน้า หัวหน้ามีหน่อยนะเห็นพวกเราเออลบเอาหางนำกันนะวะ ไอ้ตู้บอกอยู่หางใหญ่ๆใหญ่เท่าใหญ่เท่าที่เจจงไว้นะมั้งนี่
อ่า มันมีลาอยู่นี่แหละ อ่ะโอ้ ลุงลุงลุง
หย่อนลงมาก็ได้ เออหย่อนลงมาจะขึ้น อ้าวข้างอีก ข้างได้นี่หย่อนนิดหน่อยหย่อนหย่อนหย่อนออกข้างนอกไป
อุ้ยเชือกมันไม่วิ่งเหรอ
เออข้างข้างบอกเอาลงมาเลยเออลงมาไปเลย
เชือกมันไม่วิ่ง
เปียกมันยังบอกนั่นเลยเออ เปียกเลย
โอ้พันกิ่งไว้เลยมันไม่วิ่งเหรอ
โอ้โหทะลุขาดด้วยเนี่ย
เชือกยาว เชือกใหม่ตรงนั้นนี่นะ อ่ะโอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนเอาลังไปเอาน้ำไว้นะครับนะถึงลังนี่ <laughs> เพื่อเขาอยู่ต่อนะครับถึงไม่มีน้ำนะครับอ่ะยังไงก็ต้อง ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับหมายน้ำผึ้งป่านะครับ ออกป่าหลายวันอยู่นะครับออกป่าทุกวันแต่ว่าเจอแต่ผึ้งใหม่นะครับเลยไม่ได้เอาครับ มาลังนี่พานคมเขา ให้มาขึ้นให้นะครับ ก็เลยมาจัดให้เขาอ่ะโอเคครับผมเรียบร้อยโดยดีลงต้นไม้ครับสวัสดีครับผม